เป็นไงคะน้องไมค์มาร่วมงานกอล์ฟได้ตีกอล์ฟมานาน
ค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานนะคะสำหรับ Super Sport Golf Tournament 2025 ค่ะ จริงๆมายเนี่ยเป็นนักกอล์ฟไม่ใหม่แล้ว คืออันนี้เข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ ก็ตีกอล์ฟมา 3 ปีค่ะ
พูดถึงงานนี้นิดนึงมีความน่าสนใจยังไงบ้าง
เอาจริงๆค่ะงานนี้เอาจริงพอมาถึงรู้สึกเลยอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ใครที่เป็นนักกอล์ฟอยู่แล้วเนี่ยว่าห้ามพลาดคือของรางวัลเขาคุ้มค่ามากๆนะคะ คือเริ่มตั้งแต่แบบค่าสมัครแล้วคือมาถึงเราได้ของกลับไปในมูลค่าคือ 5,000 บาทแล้ว แล้วก็สนามทั้ง 4 สนามนะคะ ที่ได้จะมีโอกาสไปตีเนี่ยเป็นสนามที่condition ดีมาก แล้วก็เป็นสนามที่นักกอล์ฟทุกคนใฝ่ฝันแน่นอน คือบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยเข้าไปตีสนามพวกนี้คือยากมากและราคาเนี่ยสูงกว่ามาสมัครในงานนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากได้ตีสนามที่ดีแล้ว ก็ยังจะได้แบบสังคมนักกอล์ฟเจอเพื่อนๆใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ คือมายรู้สึกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะใช่ค่ะ
คุ้มมากเลย
มีโอกาสที่จะโฮอินวันบ้างไหม
หนูอยากได้มาก หนูว่าหนึ่งอย่างฝีมือเราอาจจะมีแล้วแต่ไม่รู้มากพอไหม แต่อีกหนึ่งอย่างคือต้องดวง <laughs> คือว่า เอาจริงสำหรับมายมายรู้สึกว่ามันต้องมีแบบ โอกาสมันคือน้อยมากๆค่ะ แม้เราจะโอเคระยะเนี่ยมันแม่นแล้วแหละ แต่อีกหนึ่งอย่างเนี่ยมันจะไหลลงหลุมจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ต้องดูทิศทางอะไร
อยากได้อะอยากได้รถ
ต้องดูทิศทางอะไร
เขาแจกทุกสนามเลยนะคะ คือทุกแมตช์ในการแข่งขันของงานนี้ คือคุณมีโอกาสลุ้นรับรถกลับบ้าน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้ยคุ้มค่าราคาสูงแล้วก็ได้ของรางวัลดีด้วย
ใช่ค่ะ จริงคือมายรู้สึกเลยว่าใครที่กำลังลังเลใจจะตัดสินใจอยู่นะคะ คือเขามีในหลาย ๆ เดือนเลยค่ะ สามารถสมัครเข้ามาร่วมได้หรือใครอยากจะตีครบทุกสนามก็คือจัดเลยโปรแกรมใหญ่คุ้มมาก ๆราคาดีจริงๆ
อย่างนี้ต้องไปชวนเพื่อนๆแล้วสิคะ
ชวนแน่ ๆ ค่ะ คือเอาจริงเริ่มจากแบบต้องไปชวนคนใกล้ตัวก่อนด้วย คือตอนนี้คนใกล้ตัวหลายๆคนอินกับการตีกอล์ฟมากๆค่ะ แล้วก็เพื่อนๆผู้หญิงตอนนี้มาตีกอล์ฟเยอะมากๆค่ะ ก็ได้จัดก๊วนไปดวลกันในสนามแน่นอนค่ะ
ชวนพี่สงกรานต์ไปด้วยไหมคะ
พี่การเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งคุยเล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าอยากไปมาก คือช่วงนี้อินมากกับการตีกอล์ฟค่ะ ก็ว่าจะไปชวนอยู่ค่ะ ให้พี่การไปคว้าโฮลอินวันมาให้เราแล้วกัน ถ้าความสามารถเรายังไม่ถึงค่ะ
แล้วช่วงนี้ออกรอบบ่อยไหมครับ
ช่วงนี้ออกบ่อยไหม คือปีที่แล้วงานค่อนข้างเยอะเลยไม่ค่อยได้ออก แต่ว่าปีนี้ตั้งใจว่าจะแบบขยันซ้อมแล้วก็ออกรอบให้บ่อยขึ้น อยากจะออกให้ได้เดือนละประมาณแบบ 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีเวลา เพราะว่าชอบมากๆทุกครั้งที่ได้อยู่ในสนามกอล์ฟคือมันรู้สึกแบบผ่อนคลายแต่บางทีก็เครียด
ตัวไม่ดำเลยนะ ไป
ตอนนี้แบบว่าเอาจริงไหมว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการทาครีมกันแดดแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆอะค่ะมันช่วยป้องกันได้เยอะมากเลยจะบอกสาวๆทุกคนถ้าใครที่รู้สึกว่ากลัวแดดไม่อยากเล่นกอล์ฟเพราะกลัวคล้ำกลัวดำนะคะมาเลยค่ะมันมีอุปกรณ์ช่วยเหลือเราเยอะมากๆตอนนี้คือไม่ดำแน่นอน
น้องไม้ตัวขาวมาก
มายังขาวอยู่ไหมคะ
ใช่ขนาดออกรอบขนาดนี้
ใช่ค่ะ
น้องมายจริงๆแล้วส่วนใหญ่ถนัด ยังไงบ้าง
เอาจริงๆมายเป็นคนเล่นกีฬาไม่เก่งเลยพูดตรงๆว่าไม่ใช่สายกีฬาเลยเราเป็นสายแบบตอนเด็กคือเป็นเด็กกิจกรรมแนวแบบเต้นรำทำเพลงอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่มันมีเสน่ห์มากสำหรับมายที่มายรู้สึกนะแล้วก็เป็นที่ตอนแรกเนี่ยก่อนจะเริ่มตอนแรกก็คิดอยู่ว่าฉันจะตีดีไหมมีความลังเลเพราะรู้สึกว่าเราเล่นกีฬาไม่เก่งแต่อันเนี้ยมันเป็นกีฬาที่เราไม่ต้องแข่งกับใครค่ะมันแข่งแค่กับตัวเองในเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็เรื่องของจิตใจด้วยเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่มายพูดเลยว่าเราใช้จิตวิทยากับตัวเองเยอะมากๆค่ะคือบางทีแม้เราจะซ้อมมาดีแต่ถ้าเกิดว่าใจเราอะบางที
วอกแวก
มันวอกแวกหรือไปออกในสนามแล้วมันแบบแค่ความมั่นใจในวันที่เราไปตีอะค่ะในวันที่เรามั่นใจมันมักจะตีดีกว่าวันที่เรารู้สึกว่าก่อนจะตีแล้วมันลังเลอะ มันเป็นหนึ่งอย่างที่ได้ฝึกแล้วมันก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ถ้าเกิดว่าทุกวันนี้คนรักสุขภาพมากขึ้นแล้วถ้าอยากหาเลือกกีฬาสักอันนึงที่เราสามารถเล่นไปจนแบบเราแก่60-70กีฬาหลังเกษียณมันรู้สึกว่าเป็นการฝึกที่คุ้มค่าหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคหนูลงทุนกับกีฬานี้อุปกรณ์แพงนิดนึงเสื้อผ้าก็แพง แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือราคาดีมากๆแล้วก็มันมีหลายๆอย่างอุปกรณ์กอล์ฟอะค่ะที่สามารถทุ่นในเรื่องของแรงของเราได้และทำให้เราตีกอล์ฟได้ดีขึ้นสามารถเลือกให้เหมาะสมกับเราได้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วสถิติเราเป็นยังไงบ้าง
สถิติเราก็ ยังเป็นสถิติตามผู้หญิงยังก็อยู่เกาะประมาณ100ค่ะต่ำกว่า100ก็จะดีใจค่ะบวกลบอยู่ยังไม่ถึงแบบ90ยังลงมาไม่ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะนอกจากเล่นกีฬาแล้ว
ช่วงนี้จริงๆก็มีเพิ่งมีถ่ายซีรีส์ไปปีนี้น่าจะมีซีรีส์ได้ดูกันค่ะแล้วก็กำลังจะออกฝึกร้องเพลงอยู่คิดว่าช่วงกลางปีอาจจะได้เห็นซิงเกิลในบทบาทศิลปินนะคะแล้วก็เป็นแม่ค้าไลฟ์ค่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็เดี๋ยวจะทำแบรนด์ใหม่กับพี่สงกรานต์ด้วยค่ะเป็นแบบผลิตภัณฑ์สกินแคร์ในสิ่งที่เราชอบเนื้อมาชอบการไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยค่ะปีนี้ก็อยากจะขยายให้มี product มากขึ้นก็ฝากทุกคนติดตามด้วยละกันค่ะทุกช่องทาง
เป็นนักแสดงนักร้องแล้วก็
แม่ค้าด้วยค่ะเป็น influ ด้วยค่ะ
เป็นแม่ค้าด้วยเลย นักร้องนี่ทำเอง
นักร้องมาอยู่ค่ายชื่อ BBD Bird ค่ายของพี่นิวนภัสสรค่ะใช่ก็เป็นศิลปินน่าจะออกคู่กับมะนาวสอนศิลป์เป็นดูโอคู่กันค่ะน่าจะตอนนี้ฝึกซ้อมร้องเพลงอยู่คิดว่าน่าจะได้ฟังกันช่วงเดือน7 ประมาณนี้ค่ะ
งานใหม่ เพลงงานใหม่เลยเนาะ
งานใหม่ค่ะ
แนวไหน
ร้องยังพอฝึกได้แต่เต้นหนูอะชอบคร่อมจังหวะหนูก็กำลังฝึกเป็นแนวคิดว่าเป็นเพลงง่ายๆสบายๆตาม
ฟังเพราะ
สะท้อน character ของเราออกมาอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีการดึงสายมูแล้วเป็นสายมูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับแบบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารัก
แล้วเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักมีเป็นไปทำอะไรยังไงไหมกิจกรรมอะไรบ้างไหม
เดือนนี้เดือนแห่งความรักใช่ไหมคะ
วาเลนไทน์เพิ่งผ่านมา
วาเลนไทน์เพิ่งผ่านมามีไปไหนอ๋อมีไปตีกอล์ฟมาค่ะ <laughs> ไปสยามคันทรีคลับมาก่อนวันที่แข่ง LPGA ค่ะก็แล้วก็มีไปทานข้าวกันนิดหน่อยไม่มีอะไรหวือหวาคือสำหรับมันรู้สึกว่า วาเลนไทน์ของเราเราสามารถแบบเป็นได้ทุกวัน
วาเลนไทน์ทุกวัน เออ
แบบว่าไปเรื่อยๆด้วยวัยเราด้วยค่ะก็ไม่ได้หวือหวาชิลๆเลย
อ๋อความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างล่ะคะสองคน
ความสัมพันธ์จริงๆก็ เหมือน เราน่าจะเน้นเป็นปีนี้คิดว่าเป็นแบบ partner ในเรื่องของการทำงานมากขึ้นค่ะทุกวันนี้จริงๆคุยกันส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องงานเรื่องแบบการมองแบบคือมายเป็น influ ด้วยแล้วบางทีก็ทำธุรกิจด้วยก็มีการปรึกษาพี่การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยกัน support เรื่องงาน
ใช่ไป support เรื่องงานแล้วก็เหมือนคุยกันเรื่องกอล์ฟเนี่ยแหละค่ะกอล์ฟก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุยกันคือเรามีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นในแนวเรื่อยๆมากกว่าไม่มีอะไรหวือหวาเท่าไร
ก็ happy เหมือนเพื่อนเหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนแบบคนที่เราสามารถปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว skincare ที่ว่านี่ธุรกิจนี่คือกะว่าจะปีนี้ได้เห็นแน่นอนใช่ไหม
ปีนี้ได้เห็นค่ะคิดว่ากำลังจะ shooting เดือนหน้าแล้วคือตามฤกษ์สายมูนะคะ15มีนาคมนี้ค่ะก็จะแบบไลฟ์ครั้งแรกแต่อาจจะทำเป็นแบบในช่องทางเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่
แล้วเดี๋ยวค่อยโปรโมทอีกที
เปิดตัวไหมเปิดตัว
เปิดตัวไหมอาจจะยังต้องดูก่อนเพราะว่าเป็นการลงทุนเองเราอาจจะแบบค่อยๆเริ่มค่อยๆเติบโตนะคะก็ใครติดตามหรือได้ดูก็ยังไงฝาก support ด้วยนะคะ
เห็นว่าไปไหว้พระที่ฮ่องกงกัน
ใช่ค่ะ
ไปมูอะไรคะ
ไปมูเป็นวันที่เป็นวันเปิดทรัพย์เจ้าแม่กวนอิมค่ะแบบไปขอยืมท่านเจ้าแม่กวนอิมไปกับอาจารย์ช้างด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกพลังงานดีมากๆคือมายก็เป็นสายมูคือหลังพี่การเขาจะไม่ค่อยมูเท่ามายแต่ว่าหลังๆพอเขาเห็นเราไปบ่อยๆเขาก็แบบ
เขาไปด้วย
มีตามไปบ้างคือมายรู้สึกว่าบางทีโอเคเราตั้งใจขยันทำงานแล้วหนึ่งอย่างที่เป็นที่พึ่งได้ก็คือเรื่องของทางใจเนอะอันเนี้ยคือแต่ว่าการมูมายก็อยากแนะนำว่าคือเราควรทำในสิ่งที่เราไม่เดือดร้อนทำให้เราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมูแบบแต่พอดีคือมันรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ support ทางจิตใจได้แล้วบางทีเราก็อาจจะได้อะไรมาที่รู้สึกว่ามันฟลุกๆง่ายๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็เชื่อเหมือนกันก็เชื่อ
เชื่อหนูก็มูด้วยแต่จริงๆหนูก็แบบเหมือนมีนั่งสมาธิด้วยรู้สึกว่าการฝึกจิตเราสำคัญที่สุดสุดท้ายคือเหมือนอยู่ที่ตัวเราด้วยอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ซื้ออะไรกลับมาเป็น
อ๋อแล้วมูเรื่องอะไรคะเดี๋ยวมูเรื่องอะไรกัน
มูเรื่องอะไรส่วนไหนคุยมูแต่งงานจริงๆความรักไม่ค่อยได้ทุกคนต้องคิดว่ามูความรักส่วนใหญ่จะมูเรื่องงานแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาไม่ขอมันจะชอบขอให้แบบทำอะไรแล้วไม่มีอุปสรรคค่ะแล้วก็ให้เรามีสติในการแก้ไขปัญหาคือถ้าเรามีสติมันเชื่อว่าเราสามารถผ่านพ้นทุกอย่างได้แม้มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาแต่ถ้าเรามีสติเราก็จะแบบ
ราบรื่น
หาทางออกให้มันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเน้นสติสมาธิของเรามากกว่า
ใช่ๆมายมักจะขอแบบนี้แบบให้ทำอะไรมันราบรื่นนะไม่มีปัญหาอะไรก็มีสติในการแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีซื้อของงูอะไรกลับมา
ซื้อของมูใช่ไหมคะรอบนี้คือที่ไปมีแบบมีที่บูชาแล้วเหมือนอาจารย์ก็จะแจกเป็นเหมือนคล้ายๆแบบซองที่เราตักเอาธูปที่เราไหว้ที่ศาลเจ้าค่ะกลับมาบูชาใช่
ก็เป็นมงคล
จริงๆต้นปีเพิ่งไปอินเดียมาเหมือนกันไปไหว้องค์พ่อพิฆเนศมาที่เป็นองค์แบบ องค์ที่เป็นองค์ original อะค่ะที่มีหลายๆที่ไปมาไหว้ประมาณ8องค์ ทัวร์อินเดียเลยค่ะ ปีนี้ก็ไปมา2ที่แล้วที่ต่างประเทศ
เพราะไหว้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมีความสุขอะนะเหมือนแบบว่า happy
จริงอาจจะเป็นแบบด้วยวัยเราที่โตขึ้นรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้มันก็สบายใจค่ะ ใช่
แบบปีนี้คาดหวังอะไรบ้างคะแบบว่าอยากได้อะไรบ้าง
คาดหวังไหมเอาตรงๆว่า มายไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่เพราะมายรู้สึกว่าบางทีการคาดหวังทำให้เราแบบกลัวความผิดหวังคือรู้สึกว่าเราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดดีกว่าแล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปในสิ่งที่เราตั้งใจเนอะคืออย่างปีที่แล้วค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งปีที่หนูยอมรับว่าหนูมีความสุขมากแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานหลากหลายแล้วก็ได้การ support จากคนที่เยอะขึ้นมากๆอะค่ะปีนี้ก็หวังว่ามันจะดีไปเรื่อยๆก็อยากให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้คาดหวัง
เออเพราะว่าทำงานอะไรใหม่ๆเยอะทั้งงานเพลงงานละครแล้วก็ออก
ใช่
ไองานไอสินค้าของเราเอง
ใช่ค่ะก็คิดว่าทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดที่ทำให้เราไม่เสียใจและเชื่อว่าสุดท้ายถ้าเราตั้งใจแล้วมันไม่มีอะไรเสียเปล่าแน่นอนค่ะ
โอ้คิดว่าน่าจะดีเนาะ
น่าจะดีค่ะถ้ามีอะไรไม่ดีบ้างชงบ้างก็เดี๋ยวไปแก้ตามค่อยๆแก้นะคะใช่
แต่ถ้าแบบว่าผลงานดีเกินคาดก็ไป
ดีใช่ดีเกินคาดก็เหมือนเป็นกำไรแต่เราก็เหมือนพยายามตั้งใจในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คาดหวังจนเกินไปเพราะว่าคือตอนเด็กๆเราอาจจะเป็นคนที่คาดหวังแต่พอบางทีคาดหวังแล้วบางทีมันผิดหวังมันก็จะมีความนอยนิดหนึ่งก็รู้สึกว่าเออพอมันโตขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราทำให้ดีไม่ต้องหวังมากใช่เท่าไรเท่านั้นให้เต็มที่ที่สุดของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยในทุกๆอย่างค่ะ
ไหว้พระอีก นิดนึง เท่าไหร่เท่านั้นเท่าไหร่เท่านั้น อย่างนี้เราอยู่กับพี่การทำให้พี่การเขาเป็นคนเย็นลงขึ้นเยอะไหมคะ
เขาน่าจะหนูว่าเขาก็น่าจะเย็นลงค่ะคือบางที <tsk> คือมายเป็นคนค่อนข้างเย็นแล้วก็เวลาถ้าแบบผู้ชายบางทีมันจะมีมุมที่โมโหได้บ้างเนาะหนูก็จะเป็นคนแบบนิ่งแล้วก็รอให้แบบอารมณ์เย็นลงแล้วค่อยมาคุยกันค่ะพี่กันก็ เย็นลงเขาไม่ค่อยอารมณ์ร้อนเท่าไรแต่อาจจะมีบ้างแบบเรื่องงานเป็นคนคิดเร็วทำเร็วมากกว่าเป็นคนไวเราอาจจะทำให้เขาช้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกแม่ดีนะ
ใช่ ค่ะ
ได้